สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดีอยากขายนะครับสำหรับคลิปนี้ครับเรามีรถขนาดเล็กนะและที่สำคัญรถคันนี้ครับมีจุดเด่นนอกจากเรื่องของการประหยัดพลังงานแล้วหาที่จอดง่ายแล้วนะครับรถคันนี้ วิ่งมาเพียงแค่ เก้าพัน กว่ากิโลนะไม่ผิดนะครับเรารับประกันเลขไมล์ไมล์แท้นะไม่เขี่ยไม่กอนะครับไม่ดึงมานะรถคันนี้ไมล์แท้ เก้าพัน กว่ากิโลนะรถคันนี้ครับเป็นเจ้าตัว Toyota นะครับ Yaris นะครับ Ativ นะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสอง ครับรุ่นย่อยตัว G นะครับเป็นรถ ปี สองศูนย์หนึ่งแปด นะครับรถประมาณ สอง ปีนิดๆนะครับวิ่งแค่ เก้าพัน กว่ากิโลนะครับกับราคา เบาๆนะครับรถคันนี้ราคานะครับพิเศษ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทกับรถที่ไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักใดๆทั้งสิ้นนะครับน็อตเดิมตั้งแต่หัวจดท้ายนะครับและเลขไมล์ก็เป็นเลขไมล์แท้ เก้าพัน กว่ากิโลเมตรนะครับแท้ๆนะเป็นสีน้ำเงินนะครับตัวนี้และเป็นรถมือเดียวนะครับรถมือเดียวแท้นะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูรถคันนี้แบบสภาพสภาพสเปคสเปคกันครับว่ารถคันนี้สภาพสเปคเป็นอย่างไรอ่ะไปดูเลยครับ เรามาดูสภาพของเจ้าตัว Toyota Ativ นะครับตัวสีน้ำเงินตัวนี้ตัวเบนซิน หนึ่งจุดสอง รุ่นย่อย G นะครับราคา สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทกับรถ น็อตเดิมทั้งคันนะครับกับรถเพียงแค่ เก้าพัน กว่ากิโลนะครับน้องคนโตป้ายแดงนะครับเป็นน้องน้องคนโตป้ายแดง ได้อย่างเต็มปากเลยนะครับสภาพรถสวยกริบครับรถคันนี้ข้างในยังใหม่อยู่นะครับอ่ะเรามาเริ่มดูที่สีรถคันนี้ก่อนครับรถคันนี้ครับเป็นสีน้ำเงินนะสภาพสีของรถคันนี้หัวจดเท้านะครับตั้งแต่หัวจดเท้านะครับหน้าจดหลังนะครับรถคันนี้สีน้ำเงินสีเรียบเนียนสม่ำเสมอนะครับไม่ด่างนะไม่จุดนะไม่ขูดไม่ขีดนะไม่บุบไม่ยิ้มไม่ลักยิ้มอะไรทั้งนั้นนะครับสภาพสีอยู่ในสภาพสีสวยครับบอดี้สวยครับรถคันนี้นะครับอุบัติเหตุไม่มีนะครับในเรื่องของโครงสร้างบอกไปแล้วว่ารถคันนี้น็อตเดิมนะครับน็อตฝากระโปรงเดิมน็อตยึดประตูข้างเดิมนะครับน็อตยึดฝากระโปรงหลังทุกอย่างเดิมนะครับโครงสร้างสวยครับล้อรถคันนี้ครับ แม็กตรงรุ่นนะครับระบบเบรกนะครับเป็นระบบเบรกแบบคู่หน้าดิสคู่หลังดรัมเบรกนะครับในส่วนของโคมไฟครับโคมไฟหน้าหลังสภาพเยี่ยมครับไม่มีแตกร้าวนะครับมาในส่วนของกระจกรถคันนี้กระจกคันนี้กระจกเดิมๆนะครับจากโรงงาน Toyota เลยนะไม่เคยเปลี่ยนกระจกมานะก็บอกแล้วเนาะไม่มีอุบัติเหตุใดๆจะมีเปลี่ยนกระจกไปทำไมเนาะเลขไมล์บอกแล้วนะครับรถคันนี้เลขไมล์ เก้าพัน กว่ากิโลนะครับ เก้าพัน กว่ากิโลรอเจ้าของใหม่เหยียบหลักหมื่นนะครับเหยียบหลัก หนึ่งหมื่น กิโลนะ สำหรับรถคันนี้ครับสภาพภายในครับสภาพเบาะครับเป็นเบาะผ้านะครับสภาพเบาะผ้าเบาะไม่มี ร่องรอย ขูดขีดนะครับเบาะไม่แตกไม่ขาดนะครับฟองน้ำไม่แตกไม่ยุบนะฮะในส่วนของคอนโซลและพวงมาลัยใหม่ครับใหม่จริงๆกลิ่นยังใหม่คอนโซลสภาพสวยครับ พวงมาลัยสภาพใช้งานเหมือนป้ายแดงเลยครับกระจกรถนี้เป็นกระจกไฟฟ้าสี่บานใช้งานได้ตามปกติเกียร์ออโต้ครับรถคันนี้เกียร์เข้าเกียร์ดีก็ มุ่งหน้า ไปสู่ปลายทางได้เลยนะครับสภาพเกียร์รถคันนี้บอกตรงๆว่าอยู่ในสภาพใหม่ครับมองจากภายนอกก็ใหม่เข้าไปในภายในกลิ่นรถยังใหม่นะครับกลิ่นยังใหม่อุปกรณ์ทุกอย่างยังใหม่สวยครับบอกเลยว่าซื้อไปคุ้มครับราคาหายจากป้ายแดงไม่ได้หลักหมื่นครับหลักหลายแสนนะครับสำหรับตัวนี้นะตัวนี้เป็น ativ หนึ่งจุดสอง ตัวรุ่นย่อย G ปี สองพันสิบแปด มา เก้าพัน กว่ากิโลโอเคครับนี่คือสภาพนะผมก็เห็นสภาพ กันก่อนนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของสเปครถคันนี้ว่าสเปครถคันนี้เป็นยังไงในแต่ละจุดไปดูเลยครับ เรามาดูสเปคนะครับของรถคันนี้ด้านนอกก่อนครับรถคันนี้ครับด้านหน้าไฟนะครับมีไฟด้านหน้าเป็นไฟแบบฮาโลเจนนะตามสเปคนะครับแล้วก็มี ไฟ Daytime Running Light นะครับไฟ Daytime เนาะตรงนี้นะไฟ Daytime เป็นแบบ แอล อี ดี นะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับอันนี้คือสเปคแล้วก็ด้านล่างมีไฟตัดหมอกหรือ fog lamp นะครับอยู่ด้านล่างรถคันนี้ครับ มีสกงสเกิร์ตแต่งมารอบคันนะมีสกงสเกิร์ตแต่งมารอบคันนะครับรถคันนี้ครับระบบเบรกครับรถคันนี้ระบบเบรกคู่หน้าเป็นระบบเบรกแบบดิสเบรกด้านหลังเป็นระบบเบรกแบบดรัมเบรกนะครับยางรถคันนี้ครับยางสเปคนะครับอยู่ที่ ยางขอบสิบห้านะครับล้อแม็กเป็นแม็กอัลลอยนะนี่คือสเปคของรถคันนี้ด้านนอกนะครับในส่วนของรถคันนี้ด้านหลังนะครับ เติมมานะครับด้วย Parking Sensor นะครับ ระบบ จอดระบบกะระยะจอดนะครับสองจุดนะด้านหลังนะครับรถคันนี้เป็นเบนซินนี่คือสเปคคร่าวๆด้านนอกของรถคันนี้นะครับแล้วก็ด้านบนก็มีครีบฉลามนะ เป็นเสา สัญญาณวิทยุนะครับนี่คือสเปคด้านนอกของรถคันนี้นะครับผมไฟด้านหลังครับสวยครับเป็นไฟเหมือนรูปเหยี่ยวนะ อ่าเป็นสเปคซีดานนะครับเป็นสเปคซีดานสี่ประตูนะครับนี่คือด้านหลังนะครับแต่งสเกิร์ตอะไรมารอบคันนะเดี๋ยวเราไปดูสเปคของเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันว่าสเปคเป็นยังไงไปดูเลยครับ ดูในส่วนของสเปคครับหน้าห้องเครื่องของรถคันนี้ครับเครื่องยนต์รถคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะเป็น รถยนต์ที่ให้แรงม้าสูงสุด แปดสิบห้า นะแรงม้านะครับแรงบิดสูงสุดให้ หนึ่งร้อยแปด นิวตันเมตรก็สเปคเล็กๆนะครับเป็นเครื่องยนต์เล็กๆก็ อัตราเร่งหรืออัตรากำลังก็อาจจะไม่เยอะมากนะครับเหมาะนะใครจะเอาไว้ใช้ในเมืองหรือรถที่ไม่ได้คนที่ไม่อาจจะไม่ได้เน้นความเร็วหาความกระทัดรัดหาที่จอดง่ายๆนะครับประหยัดน้ำมันรถคันนี้ตอบโจทย์นะครับตอบโจทย์หลักๆเลยนะบอกเลยรถคันนี้ตอบโจทย์สองเรื่องหลักครับเรื่องแรกนะครับไมล์ครับรถคันนี้วิ่งมาสองปีไมล์แท้ แปดพัน กว่าโล ตอบโจทย์ข้อที่สองรถคันนี้สภาพครับเราได้สภาพนะรถไมล์น้อยและยังได้สภาพเรื่องของโครงสร้างภายในแล้วก็โครงสร้าง ภายนอกของรถคันนี้ความใหม่ของเขาอะนะครับ ครับอันนี้เป็นสเปคทั่วๆไปนะครับของเครื่องยนต์คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะรถคันนี้เกียร์อัตโนมัติสี่สปีดนะครับ โอเคเชื้อเพลิงเป็นเชื้อเพลิงเบนซินนะครับอัตราการสิ้นเปลืองร้อยกิโลเมตรต่อลิตรตามสเปคก็คือ ร้อยกิโลเมตรนะครับห้าลิตรนะก็ประมาณลิตรละประมาณยี่สิบโลเนาะ ครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูสเปครถคันนี้ภายในว่าเป็นยังไงไปดูภายในเลยครับว่าสเปคเป็นยังไง เรามาดูในส่วนของภายในนิดนึงเนาะมาดูสเปคนะครับภายในกันนิดนึงรถคันนี้ก็ พวงมาลัยครับสเปคพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับในส่วนของการใช้งานวิทยุด้านซ้ายด้านขวาเป็นในเรื่องของการ รับสายวางสายแบบบลูทูธนะครับรถคันนี้สเปคภายในเป็น Push Start นะครับในส่วนของ ตรงกลางรถคันนี้ครับสเปควิทยุนะครับก็เป็นสเปควิทยุ ใช้งานได้ตามปกตินะแล้วแอร์รถคันนี้เป็นตัวแอร์สเปคแบบแอร์ดิจิตอลนะครับ แอร์เย็นนะตอนนี้เราเปิดแอร์กันอยู่นี่พูดถึงมัน feeling เลยนะรถ เก้าพัน โลนะครับรถ เก้าพัน โลสภาพใหม่กริบ แอร์นี้บอกเลยว่าเหมือนเรากำลังจะขับออกจากศูนย์ toyota เลยนะครับเหมือนเพิ่งถ่ายรูปรับป้ายแดงเสร็จจะขับออกเลยนะคือได้ feeling นั้นจริงๆนะครับ บอกเลยนะไม่ได้อวดอ้างนะครับหรืออวยนะก็ก็รู้สึกกันจริงๆนะครับเบาะรถคันนี้ครับเป็นเบาะผ้าทั้งตอนหน้าและตอนหลังสภาพเบาะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ครับใช้งาน ต่อแบบสมบูรณ์นะครับคอนโซลเป็นคอนโซลโทนดำโดยทั้งหมดนะครับแล้วก็มีขอบมีคิ้วจะเป็นออกจากในเชิง แบบสีเทานะครับสีเทาเนาะสีเทาเมทัลลิกนะครับ โอเคครับรถคันนี้สเปคภายในประมาณนี้เกียร์รถคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับกระจกไฟฟ้าทุกบานนะครับ สี่บานเป็นกระจกปรับไฟฟ้าเนาะกระจกทุกบานของรถก็ยังคงเป็น toyota อย่างเช่นเคยนะครับโอเคถือว่าสเปคภายในก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็เป็นในส่วนของ multi เนาะแอร์แอร์ดิจินะครับดิจิตอลเนาะแล้วก็เซ็นทรัลล็อกนะครับ ประมาณนี้ ตอนนี้รถสตาร์ทอยู่นะครับ ถือว่าเปิดแอร์อยู่ถือว่ารถนิ่งมาก รถนิ่งรอบนิ่งมากนะครับไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นใครสนใจนะครับติดต่อรถดีอยากขาย ศูนย์ หก สอง แปด สอง สี่ สอง ห้า หนึ่ง นะครับส่วนใครนะครับที่ชื่นชอบการชมรถมือสองนะครับหรือชื่นชอบ การรีวิวรถมือสองไม่ว่าจะช่องไหนก็ตามนะครับ รวมถึงช่องเราก็ กด subscribe นิดนึง กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ เราจะมาแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ทุกๆคลิปก็ขอเรียนเชิญนะครับ ขอเรียนเชิญครับ ไม่ซื้อไม่ว่านะครับ เรามาดูด้วยกันเนาะ เราเป็นเพื่อนกัน เรามาสร้างสังคมเล็กๆของคนที่ชอบรถมือสอง มาสร้างสังคมเล็กๆของคนที่หารถยนต์มือสองร่วมกันนะครับ ผมกับน้องอู่ก็จะพยายามนะครับ สร้างสรรค์ผลงานนะครับ พยายามหารถดีๆนะครับ พยายามมาให้บ่อยเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ยังไงใครสนใจโทรมาครับ ไม่สนใจหรือสนใจที่จะมองกด subscribe กดกระดิ่งไว้ครับสำหรับคันนี้สรุปครับเป็น Toyota นามสกุลว่าอะไรครับน้องอู
Yaris
ครับเป็น Yaris Ativ นะครับ เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสอง ปี สองพันสิบแปด กับไมล์ เก้าสองแปดสี่ เก้าพันสองร้อยแปดสิบสี่ กิโลเมตร กับราคา สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ไม่แพงหรอกผมบอกเลยนะ ไม่แพงจริงคุณได้รถเหมือนสภาพขับออกจากศูนย์ Toyota นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ไม่รบกวนเวลาอันมีค่าละ เราไปเจอกันคลิปใหม่กับรถยนต์มือสองคุณภาพคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ